พี่น้องครับผม คักหลายครับแก้วเลยพี่น้อง มานี่เอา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 หมูก็บอแลนมาเนี่ย <laughs> อาจารย์ป้องหมูจะต้านไหมหมูจะต้านไหม หมูบ่หันถ้าว่าหลังกันว่าหมูหันอันนี้หมูบ่หันครับผม <laughs> สำบายดีพี่น้องบรรเทาที่เข้ารบรักหักแพงพี่น้องครับพระธาตุเชิงชุ่มคูบานพระตำหนักผู้พ่านคูเมืองงามเรื่องหนองหานและตระการปราสาทเพิงสวยทุดซึ่งสาพุทธไทยทินมันในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญของพี่น้องบรรเทาชาวจังหวัดสกลนครครับผม ว้าว เฮ็ดหยังกันนั่น พี่น้องเมืองครับผมพระคุณครับผม มันครับเด้อพูดนะ อาจารย์ป่อง <laughs> อาจารย์ เฮ็ดหยัง นายอยากกินมันสุกและไปอบไก่สุกและไป อบไก่สุกและไป ฮะ ให้ยังสัน โอ้ขออนุญาตพี่น้องครับผมขาบ่ค่อยดีครับยังเพราะไหนไรครับผม บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้องครับโอ้โห นี่ให้หน้าเฮาเฮาดำหน้าแล้วพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศดีมากเลยครับผม มื้อนี้จะให้ผู้ใจให้ผู้จัดการเอาเงินไปซื้อไก่มาสวบไก่สู่น้องกินครับผมสิหันไก่แซ่บๆนะครับเออนะครับซื้อทานซื้อ อ่าของอุปกรณ์มาเรียบร้อยครับผม ทักทายผู้จัดการ อาจารย์ปองและผอบีครับผมบักตัว มึงก็นอนอยู่สบายป่ะนี่ อย่างนั้นมึงสิออกออกจากห้างกูย่างนี่ ฮะ ไม่รู้ไม่ได้นะมึง <laughs> สวัสดีครับผมสุกละไปสุกละไปอบไก่ เอาแน่
ยัง
คือได้หมูหอยไปซื้อไก่มาอบนะแม่
ฮะฮะ
เอาไก่มาหมุนนะแม่หลาหมุนใช่ไหมไพ่จังสีแม่
โอ้ยไอ้
มันซ้ำเมนูว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวมาต้องเล่า
ฮะ
ศูนย์นะนี่ มันซ้ำเมนูเดี๋ยวมันเกิดเหตุอะไรหมูหันแหม่
เอาสิบอกอันหนึ่ง
ไม่อย่างไรพี่
เมื่อวานเขามาหน้า
เออ
ข้าวเหนียวเขามาเหลือ
ข้าวเหนียวที่เหลือจากก้อยหอยว่านนี่
แม่น
เจ้าบ่ได้มาอุ่นซะบ่
บ่
เฮ็ดจังไหน
ห่วยไปโยนให้หมูพญาศรีกินแล้ว
ไปหยังบัดนี่
มันแค่เขาตาย
หมูน้อยแค่เขาตายแม่บ่ได้
แม่น แล้วว่าจะเอาไปฝังบ่านี่
เออ
ก็ได้ขอแล้วมาหันซาบ่านี่
ได้ซื้อบ่นี่
เออ
โอ้แสดงว่ามื้อนี้บ่ต้องทุนเล่นบ่แก้วก็สั่นเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเอาเอาข้าวเหนียวมันมามื้อนี่
แม่น อ่ะ เอามาอยู่
เอาละไปโยนอีก
ไปอยู่บ่
เอาตัวใหญ่บ่นี่เอาแม่มันเด้อ
เอาแม่มันไว้
ไว้มันสิบาปหาบ่หาบ่
โอ้มันสิบาปเว้ย
อือ หมูมันยังสีติ
แม่น
ป้าพี่น้องครับ
มันแค่ข้าวเหนียว
ได้เราไปเงี้ยมาคุงพี่น้องครับบรรยากาศครับผม นะครับพูดนะ มาคุงบอกหอยเฮานะครับมาคุงกระซับได้แล้วนะครับพูดนะก็พักกันจอง ผักตบชวาน้ำเขาเอิญครับ มันเอิญผักกันจองเนาะ แก้วพี่น้องครับผมมากินกันครับผม
ให้ถามเนี่ย
ไม่ยังพี่
เอ๊ะยังอยู่ขึ้นมาสาเนี่ย
ตัดคลิปครับ
ตาขีบป่ะ
แมน
จุนโพด
ตัดคลิปเพราะว่าเราต้องทำคลิปไว้รอ
ครับ
กษัตริย์มันสิบท่านงาน
อ๋อ
นะครับผม
อันนี้ก็ออกมาอ่าเดี๋ยวเห็นหมูแล้วเนาะก็มาขอหมูแล้วเดี๋ยว
ผู้จัดการ เอาเงินคืนมา
โอ้ยมืออื่นมืออื่น
เอาเงินคืนมาเอาไปซื้อไก่ตั้งว่าห้าร้อย
อีพ่อพ่อ
เออ
เด็ด
ที่จริงไก่นะครับก็หลายหลายพี่น้อง
ครับ
ทำว่าอยากขาเพิ่น
เนี่ยครับ
เขาจะขาหมูแทนเนาะแน่
เนี่ย
ครับผมสุกไก่สุกหรือไปเฮีย
ใกล้แล้วครับ
อือ พี่น้องสมมติเปิดบ่พี่น้อง
ฮะ
อย่าเปิดก็ได้พี่น้องเด้อจะกินแต่หมูทำไมวะว่ากินแน่นอนมันแค้นเขา
โอ้ย
ค่อยๆขึ้นพ่ออยู่ตะกี้ตอนสมัยขบวชเป็นเล่นหน่อย
ใช่ไหม เออ
หมูหลวงพ่อ
เออ
หลวงพ่อนี่เพิ่นเป็นเจ้าอาวาส
ครับ
เงื่อนติดวัด
โอ้
คอยกันด้วยความที่ว่ายันหมูห้อง หมูหน่อยมันห้อง
มันห้องมันหิว
เนี่ยมันหิวนมที่ระบาดหมูออกเดียวสิบแปดตัวข้อกัน
ไป
เนี่ยตัวหมูข่อยก็ห้วยเขาก็บินบาทแล้วตัวพัวพี่
เออ
หลังจากเอาเขาบินบาทแล้วปุ๊บก็เมื่อเช้าข่อยก็จัดให้เลย
เออนู่นไหนได้บ่
อืมนวดในหมูแล้ว
เป็นไงบ้าง
บนบนมาห้องวิ่งวิ่งเลยให้เดี๋ยวเฮ้
ยังไงบ้าง
เฮ้ว่าสั่นเฮ้แค่เขา
ยัง ตายยัง
ตายเจ็ดตัว ก็อีกหกตัว
อ่ะ
ร่วมกันเป็นสิบสาม ก็ได้เมื่อนั้นก็ได้เฮ็ดพะโล้หมูได้หรอ
โอ้โห
พะโล้หมูมาสู้หลวงพระพระอาจารย์กินพระอาจารย์มาโอ้หมูหน่อยซะเนาะโอ้หมูหน่อยข้างวัดห้าตัวมึงหรอ คนบอกหมูบนตายแต่ว่าเขาก็บอกแล้วเราขอเฮ็ด เขาเลือกตัวหมูเนาะ
ครับ
บางทีประสงค์ไรกันยังวะกันยังวะเอาเผาหมูกุลบาทนี่ เออนะครับพี่น้องครับบรรยากาศทงไห้ทงหน้าบ้านเฮาสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะมากินน้ำกันนะพี่น้องเด้อมาจวดจัดฟาดบนกันกับผมพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเสียงเพียวเขาบอกหน้ากล้องแน่พอนะว่าผู้จัดการก็อยู่แล้วผู้จัดการมาถือกล้องไปละ
ได
อาจิสาทายายผู้ละคนวางเสียบาทนี่
้
อ่าเสียงเพียวเนี่ยพูดมากแล้วนะอ้าว ถ่ายคลิปไว้ว่าถ้าไม่อยากฟังใครว่าขอจีบอกนะพี่น้องเด้อไปนั่งไปเบิ้งช่องที่เพิ่นนั่งขัดสมาธิ อาโมนานะกานาเกพุ่นเงียบคักอันนั้น
เอาสิ เอาสิ
แบบหลับเลย หันเสียงเพียวจะเป็นคนในชีวิตน้องครับมักเว่ามักบรรยายให้พี่น้องฟังชอบแบบให้พี่น้องในนุกนานให้ห้าถ้าไม่ชอบเสียงเพียวพูดเชิญช่องอื่นนะฮะนะฮะต้องการสาระด้วยครับผมพูดตลาดสาระโลละสองร้อย แก้ว เอาไปยังบาทนี่ผู้จัดการ หมูลมตี
หมูลมไอ้ลมหมู
ให้บังนู้เรา
เด้
เอาหลักแอนสันบาทนี่
มันลวดขาดครับ
มันดวดขาดว่ะโอ้ยใส่ไฟแห้ง
มันเมื่อย คือแพงโหดไอ้
มื่อนี้ไอ้เขาอยากตำหุงสุกินเด้อ ที่ตำหุงเรียบแซ่บสุกินเลย
เยี่ยม
กี้มือไอ้ได้มือ
ครับผมมื่อนี้บรรยากาศดีรอเพลงสุนทรฟังกันนะสมการเพลงบาขาดสิริหวมอาจจะลองให้ฟังฟังบ่
ฮะ
ฟังอยู่บ่
ฮะ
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 บ่
โอ้ยแห้งบ่ฟังดีติ
ฮะ
บ่ลองหรอกใส่
ลองลองฟังได้
โอ้ย บีฟังบ่ ว้าย
ฟัง
มาอยู่เมืองกรุง
ฟังก็ฟังฟัง
ทิ้งทองทะลุมเทียบย่านซ้ำ
เนี่ยพ่อ อยู่เมืองกรุง
พี่น้องครับผม คักหลายครับก้าวเลยพี่น้อง สุดๆครับสุดๆทำไมคือใหม่ทั้งผีทั้งใหม่นั่นบ่นี่เอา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 หมูก็บ่แลนบ่เนี่ย <laughs> อาจารย์ป้องหมูจะต้านไหมหมูจะต้านไหมเอา
มันสูมือคอยนี่
เอา ปุ้ยปุ้ย
มันสูมือ
หมูบ่หันเขาว่าหลังกันว่าหมูหันอันนี้หมูบ่หันครับผม <laughs> เอาไหมเอาไหม ตอนนี้หมูกระสุกแล้วพี่น้องครับผมโอ้โห พี่น้องมือครับผมคำกับผมมือแล้วครับผมพี่น้อง มือแล้วครับ <laughs> อ่ะเอาลงมาละไอ้ตำหุง แกะครับผมมาแกะเลยนะครับสีตำส้มตำสู้น้องกินบรรยากาศของคำตอนนี้พี่น้องครับผมนะฮะ อืม มาละแกะหมูก่อนเด้อ นะครับ ตอนนี้หมูกระสุกแล้วพี่น้องครับผมมาครับบัดนี้มาตำส้มตำครับผมนะครับขออนุญาตตำพริกก่อนครับผม อือนะฮะ นี่ครับผมแก้ว มา ใส่เลยนะครับผมแก้ว นี่ มันจะปองมาลามา
ครับ ชูรสครับ
อืม ตำตำแซ่บสุพี่น้องกิน นะครับครับมาช่วยครับผม จะสลายครับ เพราะเขาใส่ก่อนอันนี้แล้ว
น้ำปลา
น้ำปลาครับ แบบตวงครับผมหน้าไก่ผู้จัดการละ อืม น้ำปลาสองครับปลาร้าครับผมรวดเร็วทันใจพี่น้องครับ ตอนนี้หิวแล้วครับผม อืม นี่ละ
หมังนาวลงหลายไปได้ครับ
ใส่เบอร์เลยเนี่ย
ใช่ไปดู
แมนบีลงละ อืม อืมหยิบเลยครับหยิบเลย เอาให้หมด อืมเดี๋ยวครับพี่น้อง นี่ละของแสบของนัวเฮา บรรยากาศทุ่งไทยทุ่งนาพี่น้องพี่น้องสังเกตเสียงเสียงเสียงกบเสียงเขียวเอฟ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  อืมแต่ว่าเพียด กบก็เขียดนี่เขียดเขียดบักแอะเนี่ยก็บ่เป็นบ่เต็มบ่เป็นแต่ไก่เลย
ไม่ยัง
มันบ่กินห่อดอก
ว่าจังไร
แอะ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 เขียดเขียดขี้มือนี่แอะ
โอ้คือขี้เดียดโอ้ โอ้ เอ๊ะเอ๊ะ
โอเลนเดอร์เห็นบอกแอะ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 เขียดนี่อืม
โอ้ยเสียงธรรมชาติเพิ่น
ครับผม อืม
เอ้า
อ่าถึงละมามาครับมาสวบัน
ย่องไปเลย
เบิ้งครับสิสวยพวกเรามึง อืม อืมพี่น้องครับ
ตำแห้งกับอะไรตู้มันติด
อืมเดี๋ยวหมูจิที่ด้านนี้ เอาละแต่แล้วพี่น้อง
เอาเบิ้ง อ่าแล้วมันมุนได้
อืม
เห็นมันมุนเหรอ
บ่
อืม
ซิมมารุ่นเนี่ย
อืมโอ้ยเสียบเลย
ขยะซิมครับ อืมจบเลย ก็จะมาละ บรรยากาศมาสับหงงามเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอวยสวยอยู่ สับหงพูดหน่อย
น้ำลายแตกน้ำลายแตน ช่วงนี้ก็เวลาเพิ่นกินข้าวแรงพอดีเพิ่นหิวข้าวแล้ว
แมน แมน
นี่นั่น
จัดป๊อก
ครับ
เรียบร้อยปาดหมูละบ้านนี้
ครับ
พี่น้องครับเบิ้งครับผม
เอา
นะฮะ
ทางกลางก่อน
ครับผมสุดยอดเลย แก้ว
พ่อครับพ่อ
มียังลูก
อันนี้ จงง่ายเลยครับพ่อ
ครับผม เอาให้จัดปองจงกระโดดเจ้าจงตัวนี้พ่อเจ้าพ่อเนี่ยปอง
ผู้ละครึ่งครับ
อืมผู้ละเครื่องติ
แม่น
แม่พ่อ
ไม่แบ่งครึ่งอะไร
บ่
พ่ออันนี้เครื่องง่ายเครื่องเข้าพ่อ
ครับผมเอาลองกินน้ำไปเลยญาติอ้วน
พ่อ
บ่กินหมูกัน
นี่ บุบุกินยังไงเตรียมข้าวเหนียวมาไว้อีกดู
โอ้ยจันป่องคอยใส่ก่อนนะบ่พี่
เอาไม่ได้
ปนบ้านแตกพี่น้องครับมึงครับพี่
งองงองงอง เอาเนี้ยเข้ามาพี่
น้องครับ มึงพักกันจองครับพี่น้อง
คนไหนอยู่บ้าง
อืมพี่น้องเด้อ ข้าวก่อนกินข้าวเที่ยงพี่น้องเพยออกครับผม พี่ออกครับ ข้าวสะอาดจั่ว ครับผมหาเครื่องหนึ่งครับผมโอ้ไปหาทุนมาปลูกแล้วล่ะเด้อทุนกินก็ตะหงนะพี่น้องเมืองครับมึงสองตาครับผมขออนุญาตครับ
บอกเนี่ย ตอนนี้
พี่น้องขออยากเสียตีดมือครับผม เอาละน้องไส้ ไปได้ครับเข้มเข้มบ่
ครับครับ อืม
ถามนี่ไอ้ต่ำแซ่บบ่
ได้ครับ
ได้ยุนบ่
ได้ครับ
ไปนะคะ
เอาขยัดเอาหนึ่งมาลองไปเลยพี่น้อง จังสูง นี่มามานี่
อืม
ที่ข้าพเจ้า
อืม
พี่น้อง
ไปแล้ว
เขาอยากกินแบบโบสุภาพพี่น้องใส่มือนะครับเด้อ หันใส่ตีนอาจารย์ปองจะหาย
ไว้บ่ว่าแล้ว
พ่อให้พ่อมา
ผมครับ ครับครับ
มองมามาครับ
ไม่มีกระดูกไว้ก่อนอ่ะ
ฟังว่า
เอาไป
เอาเลย
เอา เอาก่อนเอาก่อน
ผู้สาวป่วนแสบอยู่
เดี๋ยวครับป้า
เอา
อ้าว
ครับป้า
มาแม่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวครับป้ามาเนี่ย
หนูปังอะไรค่ะ
ครับ ป้าผม อืม
อืม พี่น้องครับมาครับ อืมพี่น้องสุดยอดเลย อืม
อันนี้ของพ่องา
อืม
อันนี้ของเฮา
ลาที่อิ่มหมดอ่ะ
อืมอย่ากินหลาย
หมูอีกตัวนึงข้างหลังอันไอ้
เป็นยัง
ถ้ากันฮะ
ใช่หรอหมาตัวนี้หมูแต่โอ้ย
ใส่โอ้ยกำลังสิว่ามาแต่
มามาใกล้มาใกล้บ้านนี้แห้งมืด มือนี่บริเหตุเจียวหมูนะครับเด้อ
กินกับสมบะหุ่งนี่แหละ
อืมอืม กินหมูละเขาสีกระโดด
ครับครับ แป๊บแป๊บแป๊บ
กินรถเขาสีเอา
บ่เสียวตีนมัน
อืม พี่น้องครับ มากินน้ำกันนะพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เฮาจากเมืองนอกเมืองหน้าอะไรบางบอนผมก็ใจความเป็นอีสานบ้านเฮาที่ตอนนี้ซึ่งภาวะ ก็มีระบาดหนักเข้าใจพี่น้องเด้อเรื่องรถตวนจะวางไหนสู่สู่พี่น้องครับเป็นกำลังใจทุกท่าน ขอ ท่านปลอดโรคปลอดภัยพี่น้องเด้อผู้ใดที่เป็นแล้วก็ขอให้ หายจากโรคนี้ไว้แล้วกลับมาอยู่บ้านเฮานะครับมาสู่สู่พี่น้องครับผมสู่สู่ขอเป็นกำลังใจครับผม เห็นผ่าน้ำตาที่ไหนกันปองเอ้ย คือมันนอนล่อนะล่อล่อเสียงเขาคนหมอมักนะ
ยำหนังกรอบๆเนี่ยจะคำไอ้
น้องกรอบๆบอกเนี่ยครับพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวเบิ่งครับตรงนี้กรอบครับ ลองเด้อ อืม แก้ว อืม ของเราเลย น่ะ
ยังนี่
เหงื่อแม่
ครับครับนะครับเขาจะเอาผมมาผมผมเนี่ย
มาพี่น้องเด้อ ผมตามครับ อืม ส้มตำเป็นบ้านพี่น้องครับบ่ใส่บักเล่น บ่ใส่มะเขือเทศ
หึ มาเรียน
อืมบ่ไอ้บ่ค่อยมักเด้ จังซี่ไอ้มัก
เขาสิสง เขาสิสงสัยแล้วเขาว่าจะบ่เรียนมาเรียนมาเรียน
มะเขือเทศ
โอเค
ครับ มาครับพี่อ้อพี่จอย พี่สมใจ เอฟซีเฮา จุ่มหมอนพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวไง นะครับคุณแม่
อืม
เยอะเลย
อืม
อืมขอแซ่บแซ่บแซ่บพ่อ พ่อ
หลายอย่างนะครับ มามามันกรอบมาไกลเนี่ย
มากมากผม แต่ว่ามันนุ่มครับผม
พี่น้องสีแล้วครับเนี่ย สีหนังครับ อืมมือเขาเยี่ยมมันเลย หันหมูก็ตำหง อืม
มากินหมูหันน้ำกันเลยครับ เอฟ ซี ทุกคนอยู่ทุกหม่องทุกบอนครับมื้อนี้หมูหันกับตำบักหุ่งอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา
หมูมันใส่เกาะ
ฮะหมูพญศรี
เป็นยัง
หอยมันแกงข้าวเหนียวตายแล้ว มื้อหน้าจะไปอีกอยู่คือได้คืออยาก
ไอเอซี่มาก่อน
ไปไหน โอ้ถ่าย เอฟ ซี เจ้ามา
เขาจะสงสัย
อ๋อเฮ้ยมันยังหมูกูตายรู้รู้บ่ ไปหอยกันยุ่นข้าวเหนียวให้มันเดือดสวบดูแล้ว
อืม
แค่มันตัว
ครับ มาเลยพี่น้องเด้อ ผู้จัดการมาลาวันที่จอมา
เอาเลยไอ้เอาเลย
ไอ้พ่อแล้วอย่าน้องบริกินมาลา
เพื่อพี่อ๋อพี่จอยเอ็มแน่นั่น
อืม
อืมโอ้ซีดไปนั่งกูเลย
อืมสิให้น้องดอกอ้อ
เร็วๆนี้จะเปิดปล่อยเป็นพี่อ้อก่อนนะครับ
ร้องว่าไงนะพี่
เหมือนคำสั่งฟ้า นะครับพี่น้องเร็วนี้ครับหัวเมียเขามาขึ้น อืม เราจะลองครับเยี่ยมละหนึ่งสอง อืม
เอามันหมูหน้าหนาบ่หรือจังใด
บอกเหงื่อ
ยังใจยังใจ
เหงื่อแล้ว นั่นครับผักโอ้ยนั่นครับไป อยากใส่มือนะครับเด้อแซ่บแบบบ้านเฮา มีโอกาสได้ไปยามอาชิต ทางสมัยสาร พัทยา
อ๋อครับ
ตะกี้เลือดตกป่าน้ำเพลิน
อืมแล้วบรรยากาศ
ทั้งช่องสมัยสารทั้งผลทั้งพัทยาล่ะ
ครับ
ครับเป็นเหตุเท่า เดี๋ยวอย่างได้อาชิตเด้อฝากช่อง นะครับหมอชิดด้วยนะครับผมใช่ใช่ทั้งมหาสารคามนะครับ อ่ะพ่ออะไรคุยกันมาจอน เอาเงาต่อจันปองเจ้า แซ่บปะนะบ่พี่เนี่ย
ครับครับ
พี่น้องครับเอากินที่ไหนกินรถเลยกินรถกินรถ
โอ้ยจงไว้อีพองาครับ
ฮะ
จงไว้อีพองา
บ่
เดี๋ยวว่าหันตะเตียบ่จงไว้พอแล้วเนาะเดี๋ยวว่า
เออ ลากินอิ่มคุณน่ะตรงพี่น้องโอ้ยมันคักหลาย อืม เอาสำหรับมือนี้นะอาจารย์เนาะ
ครับ
เมนูหันหมูเฮ้าปิ้นหมูแค้นข้าวเหนียวตาย
อืม
กะคงเสียเวลามาจากแฟนครับแกเรื่องนี้พ่อไม่มือหนัก จาน
ครับ
พ่อขอถอมืออื่นจานเดียวไอเนี่ย
อันได้ครับ
ปิ้งกบมาทำทัวเนี่ยแหละไป ต้มสมกบแบบขามอ่อน
จัดไปครับ
ได้ป่ะน้อง
จัดไปครับ
เนาะไปซื้อกบตลาดที่เขาเจ้าขายแล้วเด้อล่ะเด้อ
ครับ
โอเคครับ
ครับ
มืออื่นสิเป็นเมนูและข้อที่ต่างกันสำหรับมือนี้อยู่ในสบายขอบคุณหลายสบายดีเจ้า
ครับ
เอาอุ้ยพี่น้องครับเอา คุณนะ <laughs> ขากหลายจานลุยลุยลาลุย